สวัสดีครับท่านผู้ชม เหมือนเดิมลุงเหน่งก็ออกหมาย ตกมาตั้งนานแล้วยังไม่เจอกุ้งสักตัวนึง ลมแรงมาก แถมมีคลื่นอีกต่างหาก ยังไม่เจอกุ้งเลย ตกมาตั้งพักใหญ่ๆแล้ว ที่เจอตัวแล้วยังไม่กิน มันจะลากๆดึงๆ เนี่ยมีรากแล้วมีรากแล้ว ไม่ใช่ต้นไม้นะกุ้งมันลาก ถ้าต้นไม้เขาเรียกราก รอเรือ <laughs> ว่าไปเรื่อยเปื่อย ไม่ยอมกิน ลากเล่นเฉยๆ จะอยู่ไหมเนี่ย พอได้กินอยู่ ตัวเมีย ลากอย่างเดียวเลยไม่กิน มาแล้วตัวเล็มเหยื่อ ไม่ค่อยกินนะเล็มเหยื่อแหว่งเหยื่อหลุดหมดฮะ นี่ ตัวกำลังกินเลย เหยื่อไม่หายด้วย <laughs> มันเล็มไง เล็มปลายๆพอดีจ้าเอ๋เกสรเบ็ดพอดี น่าอันนี้ไม่กินเนี่ยสองทีแล้วนะตรงเนี้ยไม่ยอมกินสักทีเนี่ย ลากดึงแล้วก็ เหมือนกับว่าพอตึงๆหน่อยแล้วมันก็ปล่อยอะ มันต้องอย่างนี้ ไม่ต้องเสียเวลาลากเสียเวลาดึง กินก็กินเลย ติดก็ติดเลย แหม่เหลืองงามซะด้วยเนี่ย นี่ ไอเหลืองงามงามตัวนี้ กินเต็มปาก โอ้ยังไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่เลยเนี่ย เป็นกุ้งนิ่มอยู่เลย ตัวนี้งามมาก แล้ววันนี้ก็น้ำแปลกนะน้ำสีแปลกๆไงไม่รู้ กุ้งก็เลยเขาเรียกอะไรนะสะดุ้งน้ำ ไม่ค่อยกินเหยื่อสักเท่าไหร่ กินก็ส่วนน้อยเพราะตกมาตั้งนานแล้วตั้งแต่เบ็ดลอกตกไม่มีตัวกินเลย มีแต่ปลา กุ้งน่าจะสะดุ้งน้ำ เพราะเมื่อวานนี้ฝนตกเยอะ ย้ายมาที่ใหม่ น้ำลึกกว่าเดิม ลึกมากอันนี้ ถ้าเลยไปข้างหน้าจะลึกกว่านี้อีก ติดหนวดขึ้นมา ข้างนี้กินข้างนู้นก็ดึง เอาที่ได้แน่ๆก่อน <laughs> อ้าว โธ่จะไม่ลงกระชังทั้งนั้น กุ้งมันลอยตัวกินเลยนะ คำว่ากุ้งลอยตัวกินนี่บางคนอาจจะสงสัยมันยังไงลอยตัวกิน ก็คือมันได้เหยื่อแล้วเนี่ย มันจะไม่อยู่กับหน้าพื้นดินไง มันจะลอยตัวตามเบ็ดเลยแหละ มันจะกินเขาเรียกลอยตัวกิน มันจะพ้นหน้าพื้นดิน ปกติมันจะต้องลากไปตามหน้าพื้นดินน่ะ ทีนี้มันไม่ลากไป จับเหยื่อได้มันก็จะลอยตัว อันนี้จะยกยากนะถ้ามันลอยตัวกินนะ ถ้าคนไม่เข้าใจนะคิดว่ามันไม่อยู่แล้วไม่ติดแล้ว ก็จะอดไปเลย เอาอีกแล้วตามเบ็ดมาอีกแล้ว อันนี้ก็ลากอยู่หลายที่แล้วไม่ยอมกินเล็มเหยื่อหมดแล้วมั้งเนี่ย นั่นไงว่าแล้วเชียว อันนี้ลากกด ตัวสวยๆนะเนี่ย เป็นกุ้งที่ตัวสวยมากไอเหลืองล้วนๆเลยเนี่ย อ้าวไม่อยู่อีกแล้วตัวนี้หลายรอบแล้วนะ 4-5 ทีแล้ว ไม่ยอมอยู่ ตัวนี้อะไรอยู่ไหม ไม่ดิ้นได้ด้วยนะ <laughs> อ้าว <laughs> ปล่อยไปซะแล้ว แล้วกัน หลอกกันเล่นปะโทดูเอาเหยื่อไปกินอย่างนั้นน่ะ มันลากเข้าจะเข้าใต้ท้องเรือนี่ ตัวนี้ก็ไม่อยู่อีก อยู่ไหมจ๊ะ แหมลอยตัวกินยกยากยาก อ้าวนี่ไปพันอะไรยังไงก็ไม่รู้ รัวๆเลยนะรัวๆเลย ใครอยากจะมาตกกุ้งกับลุงเหน่งก็ได้นะลุงเหน่งมีเรืออีกลำหนึ่ง รับออกหมายตกกุ้ง เอาแค่มันๆพอ สนุกสนานกันไป สำหรับคนชอบตกกุ้ง มาลองดูตกแม่น้ำเนี่ยกับตกบ่อมันเหมือนกันไหม อยู่ไหมทีนี้ หลายรอบแล้ว มาดูว่าตกแม่น้ำเป็นไงเวลาตกไปตกบ่อเป็นยังไง เดี๋ยวเขาก็จะบอกว่าอ้าวตกบ่อน้ำมันนิ่ง ตกแม่น้ำน้ำมันไหล <laughs> นี่จนได้เห็นไหม เอาจนได้ เหลือง มีแต่เหลืองนั่นแหละตอนเนี้ย เหลืองสวยๆงามๆ เพลินดีไหมดูลุงเหน่งตกกุ้งเพลินดีไหม ขอบคุณที่ กดติดตามแล้วก็ ติดตามรับชมกันมาตลอดนะครับ ยังไงก็ ถ้าแชร์ไปได้บ้างก็จะดีนะครับ <laughs> ช่วยลุงเหน่งแชร์ไปมั่งนะ เผื่อมีใครเขาสนใจ แชร์ไปแล้วก็เหมือนกับส่งข่าวแหละ ให้คนอื่นจะได้รู้จะได้เห็น บางทีเขาก็ชอบอยากจะดูอยากจะชม แล้วก็ บางท่านก็อยากจะมาตกกุ้งกับลุงเหน่ง เราก็มีให้เลือก2ช้อย เรียกอะไรเรียกไม่ถูกอ่ะ2ช้อย2ช็อตอะไรประมาณนั้นนะ ช็อตแรกก็คือ ภายใน5ชั่วโมง5ชั่วโมงนี้จะบางทีจะไม่ไปตรงกับ ไม่ไปตรงกับเวลานะ5ชั่วโมงนี้ก็หมายถึงหัวน้ำอ่ะสมมติเนี่ยวันนี้น้ำอ่อนตอนเที่ยงก็ต้องมา11โมง ลงเรือ11โมง ก็จะไปเลิกกันก็นับไปอีกดิ เป็นเวลา5ชั่วโมง เที่ยงบ่ายโมงบ่ายสองบ่ายสามบ่ายสี่ตก4โมง4ถึง5ชั่วโมง4หรือ5โมงเย็นประมาณนั้น ตอนนี้นะ ตั้งแต่พรุ่งนี้ไปอ่ะก็น่าจะ4หรือ5โมงเย็นอ่ะ5ชั่วโมง5ชั่วโมงก็ ราคาก็ว่ากันไป ถ้าทั้งวันก็ลง7โมงเช้า7โมงเช้าก็ไปเลิก5โมงเย็นประมาณนั้น4โมงกว่าๆ5โมงเนี้ย แล้วแต่สถานการณ์น้ำ แต่กุ้งเนี่ยได้แน่ได้สนุกแน่ เพราะว่าเน้นไง เน้นหมายที่มันมีกุ้งจริงๆลุงเหน่งก็ทำได้เท่าที่ทำนี่แหละ ทำได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้น ใช่กุ้งหรือเปล่าไม่รู้ ไม่เห็นมันดิ้นเลย ไม่น่าใช่อ่ะ ก้อนอิฐก้อนหินอะไรก็ไม่รู้ น่าจะเป็นกิ่งไม้ นั่นไง <laughs> หนูมันเข้าไปล็อกอยู่เลย ก้อนเขาเรียกอะไรนะดินดาน ดินดานเป็นมันแข็งเป็นหินแล้วอะ เยอะมากแถวเนี้ย มันไม่ได้ลากไปลากมา อันนั้นก็ไม่รู้ก็ต้องหมั่นขยันยก ยังพอมีตัวยังไม่ย้ายอ่ะ อุ้ย <laughs> มันไม่ได้เกี่ยวมันคล้องมาเฉยๆ แอบกินตอนไหนไม่รู้หน้ากล้องก็ไม่ได้เปิด นี่แน่ ไม่ได้เปิดหน้ากล้องเวรละ แล้วนี่ไปลากคันไหนมาด้วยเนี่ย ยุ่งเหยิงไปหมดเลย โอ้ พันกันเองปะโถ ออกไหมเนี่ย ออกข้างไหนก็ไม่รู้ หลุดแล้ว หนีบหนีบ โอ้ยหนีบอยู่เลย ไอ้จ้า แอบกินตอนไหนก็ไม่รู้ อีกหนึ่งอีกหนึ่งอยู่ไหม แอบกิน โอ้โหดิ้นใหญ่เลย ดิ้นใหญ่เลย ช็อตนี้ดิ้นน่าดู นี่แน่ โอ้ยโอ้ย โอ้ยแหม กัดอย่างพุดเดิ้ลเลยนะ เฮ้ยเรียกกัดไม่ได้เนี่ยกัดนั่นมันหมา นี่เรียกหนีบ อย่างใหญ่ ยุคนี้ได้ตัวเท่านี้ดีใจแย่นะ สมัยก่อนนะตัวเท่านี้เลยเด็กๆ แหมกลับมาได้เรื่องเลยนะเนี่ย กี้อยู่ตรงนู้นก็ไม่เจอตัวดิ กลับมาตรงนี้ดันลืมเปิดหน้ากล้อง <laughs> ดีว่าหันไปมอง ได้ตามที่หวังแล้ว สรุปคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับท่านผู้ชมทุกๆท่าน ลุงเหน่งขอขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยที่ติดตามรับชม คลิปของลุงเหน่งด้วยดีเสมอมา ขอให้ทุกท่านประสบแต่ความโชคดีมีชัย คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนาด้วยครับ คลิปนี้ลุงเหน่งขอลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอกราบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย